โหเกมอะไรน่าเล่นจังอ่ะโหลดจากไหนอ่ะ โหลดได้จากไหนนะ ไม่เสียตังค์เล่นฟรีใช่ไหม
จิราก็เออสิว่าเล่นฟรี
เลสรูสวัสดีครับพบกับน้องเบนเขียวในรายการจีราวิกลี่และวันนี้ลุงพีก็จะเล่นเกมที่ชายหนุ่มคนหนึ่งออกจากงานแล้วก็ไปตกปลานั่นก็คือเกม
Aquaculture Land โอ้ น่ารักมากเลยถ้างั้นลองกด New Game Free Mode กับ Career Mode มี 2 โหมดให้เลือก งั้น Free Mode แล้วกันนะ เริ่มแรกมีให้เลือกเงินด้วย 25,000 500,000
Unlimited Money
เรา New Game ไปก่อนแล้วกันนะมา ถ้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวค่อยไปเล่น Career Mode ใหม่
สวัสดียินดีต้อนรับไม่ทราบว่าเคยตกปลามาก่อนหรือยังครับเนี่ย
ยังครับ
มาโอเคไปเริ่มมาเลยเดี๋ยวสอน ลองกด WASD นะจะได้ลองเคลื่อนย้ายไปได้นะ
ได้ครับนี่ ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเกมHarvest Moon แต่เป็นตกปลาภาพ Stardew เอามาผสมปนเปกันจะได้เกมนี้แหละ
รู้ดีจังเลยนะ
ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยต้องดูก่อนว่ามีประชาชนเข้ามา request ให้ตกปลาตัวอะไรหรือเปล่าดูจากด้านขวามือเลยโอ้ หลังจากนั้นก็ไปทำตามที่เขาบอก
ตกปลาตัวนี้ Common Tilapia ก่อนอื่นต้องขุดบ่อก่อน นี่ เฮ้ยเจ๋งเว้ยจะตกปลาทันทีเลยไม่ได้ต้องเริ่มจากขุดบ่อก่อนพอขุดบ่อเสร็จแล้วน้ำไม่มีโอ้ my god ซาร่าน้ำไม่มีไปน้ำไม่มีใช่ไหมเทน้ำ เรียบร้อยพอน้ำมีแต่ปลาไม่มีก็เอาปลาใส่ไปก่อน เฮ้ยสมกับชื่อเกม Aquaculture Land ภาษาไทยก็ฟาร์มเลี้ยงปลาเลยว่าสั้น
อย่าลืมนะต้องดูแลปลาด้วยนะโดยการให้อาหารปลาและรักษาสุขภาพของปลาด้วย
สุขภาพปลาก็เริ่มดีขึ้นเขาเรียกว่ามาทำออกซิเจนให้มันหน่อยเขาเรียกว่าจะได้มีอากาศถ่ายเท ตอนนี้ต้องรอให้เก็บเกี่ยวปลาให้ได้คือบอกเลยเกมเนี่ยเหมาะสำหรับวัยทำงานนะผมบอกเลยเจ้านายไม่อยู่ก็แอบเล่นมาเลี้ยงปลานิดๆหน่อยๆนะทำให้นึกถึงเกมแฟลชสมัยก่อนที่ปิ้งย่างสุกี้ยากี้น่ะ
เพราะนั้นผมก็เคยเล่นโอ้ยแก่เนี่ย
เสร็จสิ้นถึงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวปลาของเราแล้วหลังจากนี้เราก็เอาปลาไปขายให้เขาเลยส่งได้ตังค์มา1,000
อย่างที่เห็นเกม Aquaculture Land นั้นเป็นเกม Simulator หากใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันมันได้เพลินๆนะครับอ้าวเปลี่ยนเกม
One shell straight to hell กระสุนตรงดิ่งสู่นรกเลยอย่างนั้นเหรอ มาทางงาน new game เลย ตอนนี้ตัวเกมยังอยู่ใน Alpha Build ทำให้เราได้เล่นทดสอบความมัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทดสอบก็อย่าลืมเข้าไปในเว็บไซต์ G-Round
โอ้โห เก่งมากเลยผมไม่ต้องพูดเลย อย่างที่เห็นเกมนี้เราจะได้รับบทบาทเป็นบาทหลวงที่ต้องไปช่วยเหลือสาวคนหนึ่งที่โดนปีศาจลักพาตัวไป
Forgive me, Father, because I will sin again.
เพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยว่าตัวเกมเป็นภาพกราฟิก voxel โอ้โห สุดยอด
ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นแนว action adventure roguelite shooter tower defense เห็นเผินๆแบบนี้ยิงผีนะแต่ผีอะไรนั้นต้องดู
หลวงพ่อถนัดในการปราบผี อย่างที่บอกหลวงพ่อจะบ้าบ้าแล้วเนี่ย เฮ้ยเก้าอี้ผีสิงเขาบอกว่า increase your faith with each kill เพิ่มพลังศรัทธาด้วยการฆ่าปีศาจไป ได้เวลาอะไรแล้ว โอ้โหโอ้โหมีทั้งพรมมีทั้งเก้าอี้
หลวงพ่อคะรอด้วย
เร็วๆศรัทธาเกินห้ามใจเว้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้บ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 เฮ้ยนี่เอาพลังศรัทธาไปกินได้เวลานี่รักษาสวดสวดถึงจะฮิวคือว่าง่ายถ้าเกิดว่าเราจัดการปีศาจไปเรื่อยๆเราจะได้พลังศรัทธาจากพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้านั้นจะสามารถให้เราได้ฮิวตัวเองได้มีใครอยู่ในห้องอุ้ยนี่เฮ้ย crowbar Mister Freeman แม่ชีบอกว่าใกล้ๆแถวนี้มีร้านปืนอยู่เดี๋ยวนะฉันสัมผัสได้ว่ามีใครกำลังดูเราอยู่แน่นอนว่าคงจะเป็นปีศาจเก้าอี้โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงศรัทธาเกินห้ามใจ มาเลยเจ้าสิงสวยงามตัวน้อยตามพ่อมาแต่เวลายิงปืนใหญ่ปืนใหญ่หมาไม้โอ้โหผีหมาไม้หมาไม้หมาไม้เหรอหมาไม้
อย่างที่เห็น gameplay ไปเบื้องต้น บาทหลวงลุงพีได้จัดการกับปีศาจที่สิงสู่เข้าไปในพวกของใช้ต่างๆและตอนนี้ลุงพีจะบวกกับบอสแล้ว
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ sister พ่อขอฮิว Diablo ฉันก็เคยจัดการมาแล้ว Conjuring ฉันก็เคยปราบมาแล้ว Exorcist นี่เรียกฉันไปปราบที่บ้านเลยหิวก่อนแป๊บนะโมนะโมอ้าว
หลังจากที่บาทหลวงลุงพีได้ทำการปราบบอสเสร็จตัวเกมก็จะนำพาเราไปสู่ Tower Defense เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะ
มีการวางแผนสร้างอะไรน่าสนใจน่าสนใจนอกจากจะตะลุยแล้วมีการ Tower Defense ป้องกันเอาละไอ้หนู
ว่าไงครับพ่อ
ฉันอยากจะปกป้องเธอแต่เอ้าเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวพ่อขอไปทำพิธีก่อนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ไปโหลดมาเล่นก็ได้ที่เหลือคุณผู้ชมต้องมาปกป้องเอมิลี่แล้วแต่พ่อไปก่อนลาก่อนลูกไม่ต้องตามผมมา sister
กุญแจค่ะกุญแจ
ใจแล้ววะ ความรู้สึกหลังจากเล่นเกม Aquaculture Land นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มี potential สูงมากในอนาคตรออัปเดตว่าจะมีการระบบตกแต่ง decoration อะไรเพิ่มเติมไหม แต่ส่วนตัวก็ถือว่าเพลิดเพลินครับ ถ้าเกิดว่าเอาเกมนี้ไปให้วัยผู้ใหญ่หรือวัยเจ้าก๊อฟที่แอบเจ้านายทำงานเล่นก็ผมว่าน่าจะโอเคนะครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งตัวเกมนี้จะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ จะมีแคมเปญแล้วก็ free mode แนะนำว่าลองฝึกเล่นในแคมเปญหรือว่า free mode ก็ได้ครับ ส่วนตัวก็อยากให้เพิ่มพวกมินิเกมในการตกปลาครับ คาดว่าน่าจะสนุกมากกว่านี้ครับ ความรู้สึกหลังจากเล่นเกม One Shell Straight to Hell บอกได้เลยว่าไม่เชื่อว่าเป็นเกม Voxel ตั้งแต่แรกนะครับ แต่พอเข้าไปเล่นแล้ว โอ้โห กราฟิกนี่Voxel จริงๆ แต่ทำได้สวยเหมือนไม่ใช่ Voxel ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกมเป็น Action Adventure ผมชอบระบบที่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มเลือดก็เอาตรงศรัทธาเข้ามานะฮะในเรื่องของความเชื่อพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ฮิวตัวเองนะครับ ยิ่งปราบปีศาจก็ยิ่งฮิวถือว่า Tower Defense แบบนี้ถือว่าสุดยอดครับ
จบกันไปแล้วสำหรับช่วงไฮไลท์และบรรยายความรู้สึกหลังจากเล่นเกม แน่นอนว่าคลิปอาจจะสั้นเพราะมันเป็นแค่น้ำจิ้ม เมนูหลักจริงๆ คุณผู้ชมต้องไปโหลดมาเล่นและชวนเพื่อนลองเล่นด้วยนะสำหรับวันนี้กระผมบัสเตอร์เช่หรือน้องเว้นเขียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยบ๊ายบาย
ก่อนที่เราจะจากกันไป คุณผู้ชมเองก็มีสิทธิ์ในการช่วยพัฒนาเกมเหล่านี้ได้ฟรีๆ เกมไหนว่าดีก็ดี แต่หากพบจุดที่กวนใจหรือบั๊กก็ต้องรีบแจ้งไปทางผู้พัฒนาให้รับทราบ
เกมดีมากเลยครับแต่แก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วท่านนั้นจะได้ปรับปรุงแก้ไขก่อนที่จะวางจำหน่ายในอนาคต หากคุณผู้ชมสนใจลุงพีแนบลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ